E-FARM LAMPHUN E-FARM LAMPHUN E-FARM LAMPHUN ในวันที่ท้องฟ้าชุ่มฉ่ำไปด้วยฝนนะครับ และก็คือนี่หลังฝนตกนะครับ เราก็พามาชมบรรยากาศหน่อย เขียวชอุ่มนะ นี่วันนี้เราจะพามาดูอะไรที่ธรรมดาแต่ไม่ธรรมดา ไม่รู้เหมือนกันนะ หลายคนอาจจะดูธรรมดา มะม่วงหาวมะนาวโห โอ้ มะม่วงหาวมะนาวโหของ E-FARM LAMPHUN นะครับ เออหลายคนบอกว่าโอ้ยใครๆเขาก็ปลูกกันนะ E-FARM LAMPHUN เพิ่งปลูกเลยเนี่ยมะม่วงหาวมะนาวโหใช่ เราเพิ่งปลูกนะครับ แต่ว่ามะม่วงหาวมะนาวโหของเราเนี่ยเป็นพันธุ์ที่สั่งมาจากญี่ปุ่น มะม่วงหาวมะนาวโหญี่ปุ่นนี่กว่าจะได้ความยาวเท่านี้นะครับ ใช้เวลาเป็นปี ประคบประหงมทุกวันดูแลทุกวันเนี่ยฮะมันก็มีหนามเหมือนกันนะนะมีหนามเหมือนกัน แต่ใบมันจะจะใหญ่กว่ามะม่วงหาวมะนาวโหบ้านเรานะครับ และที่สำคัญวันนี้มะม่วงหาวมะนาวโหญี่ปุ่นตันแดนออกลูกมาให้เราได้โยนแล้วหนึ่งลูก ลูกมันโตนะเนี่ย นี่มันยังไม่สุกนะ แต่ลูกโต ลูกโต ลูกโตกว่ามะม่วงหาวมะนาวโหบ้านเรานะครับ ลูกมันจะกลมๆเห็นไหมนี่คือความพิเศษของมะม่วงหาวมะนาวโหที่ E-FARM LAMPHUN เราปลูกนะครับ นี่ทดลองปลูกแล้วมันก็ออกผลให้เราได้ยนโฉมแล้วเนี่ยเราจะรอมันสุกแล้วเราจะมาชิมกันว่ามันอร่อยหรือเปล่า สมกับที่เขาบอกว่ามะม่วงหาวมะนาวโหญี่ปุ่นเนี่ยมันหวานฉ่ำและลูกโต เขาบอกว่าลูกโตเท่าปิงปองนะครับ ลูกปิงปอง แต่ว่านี่ของเรามันยังไม่ถึงนะครับ เท่ากับหัวแม่โป้งนะพอๆกับที่บ้านเราเลยนะ เราจะดูว่ามันจะโตเท่าลูกปิงปองหรือเปล่านะครับ คอยติดตามที่ E-FARM LAMPHUN มะม่วงหาวมะนาวโหที่ E-FARM LAMPHUN นะจ๊ะ นี่